ร้านข้าวคลุกกะปิกุ้งกรอบของดีจากพิษณุโลกเขาใส่กุ้งกรอบมาตุ้มตุ้มนอกจากนี้เขาก็มีเมนูแซ่บแห้งเปิดอยู่พิษณุโลกเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพจ้าจะอยู่โครงการเบอร์ดี้โซนอยู่ที่ถนนบางบอนสามเข้ามาจากริมถนนก็จะเจอร้านเลยจ้าที่ร้านจะขายอาหารจานเดียวต่างๆรวมถึงกับข้าวแบบไม่ใส่ผงชูรสแต่
ที่ ร้าน ร้าน มอง โดย
signature ที่ไม่เหมือนใครก็คือข้าวคลุกกะปิกุ้งกรอบเนี่ยแหละทางร้านเขาจะบรรยากาศสบายๆมีโซนนั่งทานอาหารด้านนอกแล้วก็มีโซนห้องแอร์บริการด้วยแม่เจ้าของร้านก็คือน่ารักมากไปถึงก็คือเอาเมนูมาแนะนำทันทีแม่เขาอ่ะบอกว่าร้านเนี้ยตั้งใจปรุงเหมือนทานที่บ้านทางนั้นน่ะก็จะไม่ใส่ผงชูรสเมนูเด่นที่ใครมาต้องลองก็คือเมนูข้าวคลุกกะปิดังนั้นอุ๋งกับน้องก็เลยสั่งคนละจานมาลองชิมกันจ้าโดยทางร้านเขาเล่าว่ากะปิของร้านเนี้ยเขาจะใช้เป็นกะปิของคนนะข้าวเขาจะอุ่นตลอดเวลาทำให้ออกมาเป็นสายนุ่มๆและสิ่งที่เป็นพระเอกของร้านนี้ก็คือเมนูกุ้งกรอบที่ใส่ข้าวคลุกกะปิร้านนี้จะไม่มีกุนเชียงแต่ใส่กุ้งกรอบแทนหมูหวานที่ร้านจะเป็นแบบหมูสับจ้าส่วนอีกเมนู
แหละ คุณ โดยคุณ และ ดัง ตัว ร้าน และ
signature ของร้านก็คือข้าวคลุกกะปิพ่นไฟจะใช้กุ้งกรอบแบบน้ำพริกใส่หมูหวานแล้วก็โปะไข่ดาวเข้าไปเพิ่มอุ๋งสั่งมาทั้งสองเมนูรสชาติจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าขอบอกก่อนนะว่ากุ้งกรอบของสองเมนูนี้เขาจะมี
ก็จะ จ้า
detail ต่างกันนะเธอเริ่มกันจากข้าวคลุกกะปิกุ้งกรอบ signature ของทางร้านเจ็ดสิบห้าบาทจานหนึ่งก็คือใหญ่เขาให้เครื่องมาแบบพรมๆมากจากโคเลโคเลทุกอย่างบีบมะนาวให้เข้ากันรสชาติมีความครบรสเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มกะปิและกุ้งกรอบเพิ่มความหอมมันแต่รสชาติจะไม่เค็มมากจ้าส่วนจานนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิพ่นไฟสิ่งที่เขาใส่อ่ะจะเป็นกุ้งกรอบแบบน้ำพริกนะจ๊ะความแปลกของร้านเนี้ยเขาจะทานคู่กับไข่ดาวที่แบบสุกๆต้องการตัดเป็นชิ้นแล้วก็โคเลโคเลคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากบีบมะนาวแล้วคลุกอีกทีรสชาติก็จะออกมาเป็นข้าวคลุกกะปิได้เพิ่มความแซ่บเอาจริงๆอร่อยตรงน้ำพริกเนี่ยแหละจากนี้ก็มีเมนูของกินเล่นอื่นๆที่อุ๋งสั่งอันนี้จะเป็นหมูยอนึ่งน้ำจิ้มของร้านก็คือรสชาติจัดจ้านมากเธอก็ด้วยเมนูปอเปี๊ยะทอดที่เห็นอย่างนี้ก็คือใหญ่เท่ามือฉันเลยจ้าก็ทอดมาใหม่ๆก็คืออร่อยมากนะแต่บอกเลยว่าดุ้นใหญ่มากจานนี้ก็คือมีอิ่มสำหรับคนที่อยากกินจุ๊บกินจิ๊บเขาก็มีเมนูเกี๊ยวหมูเด้งทอดจ้านอกจากเมนูข้าวคลุกกะปิแล้วเขาก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวแปลกๆด้วยนะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งแม่ของร้านเขาเล่าว่าเมนูแซ่บแห้งอะดั้งเดิมอะเป็นเมนูกับแกล้มของร้านดั้งเดิมเมนูซี่โครงจัดจ้านที่ทานคู่กับไวๆแต่ทางร้านเขาปรับรสออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นซอสพริกแห้งที่ใส่ใบโหระพาทางร้านเขาจะปรุงมาไม่จัดจ้านมากสามารถทานได้เพลินๆและอีกเมนูที่อุ๋งลองก็คือก๋วยเตี๋ยวไทยแห้งก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบแห้งปรุงมาแบบกึ่งๆต้มยำแล้วก็ใส่กุ้งแห้งหมูแดงของร้านเนี่ยเขาจะใช้ส่วนสันคอหมูชาติแต่ละเมนูจะมีความกลมๆไม่จัดมากใครที่ไม่ทานรสชาติเค็มจัดน่าจะชอบร้านนี้เลยแหละถ้าใครติดใจน้ำพริกของร้านแล้วก็เขาก็มีบริการซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะอีกร้านเปิดใหม่บนถนนบางบอนสามหรือเพชรเกษมหกสิบเก้าชี้เป้าไปลอง
หลัง รส ทั้ง จ้า และ จ้า กัน แหละ ที่ ต่อ ตอน และ แต่ คุณ เป็น รัก พา มัน ที่จะ แรง รส สำหรับ